ตอนนี้เราก็มาถึงนากันแล้วนะคะ เรามาถึงนากันพอดีเลยค่ะกำลังจะเลี้ยวเข้าแล้วนะคะเรากำลังเลี้ยวเข้าค่ะ พื้นที่ของเรานะคะ
ดูข้าแข็งแกร่ง
ค่ะ ค่ะ
อยาก
เพราะว่าจะใส่ตอนนี้เลย
โอ้ถ่ายตอนนี้เออเขาอยากถ่ายค่ะอยากเข้าค่ะ
ไป
ไม่
อ่าเออ
เอารองเท้ามาตอน
เออเอาละแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ
ก่อน
เรากำลังจะเข้าแล้วนะคะเราจะเลี้ยวเข้าที่ของเราแล้วนะคะ
เรียงลีอยู่ ดันเราไม่ไหวหรอก
ค่ะ เออเราก็ได้มาถึงที่สุดแล้วค่ะ
อังลีผู้แข็งแกร่ง อังลี
อองลีถ่ายเฉยๆนะคะ ลูกน่ะ กำลังมาแล้วนะคะเขาถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็จอดรถค่ะ ลงช่วยเอาเสบียงลงค่ะเฮ้ยเดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอยอองลี อ่ากำลังลงค่ะ ถอยเข้าเฮ้ยกระเทาะนะตุ้ยกระเทาะ ก็
พ่อ แม่ขาดหมดแล้วไม่มีไปนั่ง
อ่าเปขาดแล้ว ใครทำขาดคะลูก
แม่
ประวานนั่งขาดเหรอ โอ้ยตายแล้วประวานเนี่ยไม่ได้เรื่องแล้วประวานอ่ะเราถอยแล้วนะคะ เราถอยค่ะ
ลวกขาดหมดเลย
ตอนนี้รถกำลังถอยนะคะ อ่าโอ้ยบรรยากาศบ้านนาค่ะ
อาชีพปลูกไว้
บ้านนาค่ะ ช
ดูนะคะ
ิลๆสบาย
อาชีพปลูกไว้ตายหมดแล้ว
ๆเอาตายไปเลยอ่าลงพอแล้วค่ะจอดตรงนี้แล้วค่ะ ลงค่ะลง พอค่ะอ่าโอ้ยอย่าขึ้นมามากพอ พอแล้วพอแล้วไม่ต้อง เออเบรกไว้อ่าลงลงลงปูเสือปูเสือ อ่าล
อันนี้
งค่ะหนีโควิดนะคะอ่ะ
รองเท้านะแป๊ก
มาค่ะ โอเคค่ะหนีโควิดมาเล่นที่โคกนะคะ มาเล่นที่ไร่ที่สวนของเราค่ะ ที่บ้านโควิดมันเยอะ
ที่นามันไม่มีโควิด พี่วีคอยรับ
เอามาเอามาเร็วเร็วเอาเสบียงลงเอาเสบียงลง เอารถออกกระติกน้ำซอยแน่ซอยขวยแน่
พี่ไป คอยรับนะ
ฮะ
หนึ่งถอยสองสาม
ก็กี้เมียนตังก็ค่อยกี้เออมาค่ะเอาลงค่ะเอาเสบียงลงค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันงวดหน้าค่ะ
มันไม่มีน้ำที่อุ่นให้หนูกินเลย